สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชชัยแสงสว่างค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงษ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในการส่งมอบโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองคำกลาง ซึ่งโครงการดังกล่าวหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ก็เพื่อที่เป็นแหล่งน้ำที่ไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ของกรมทรัพยากรน้ำให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ ณ บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 12 ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ ออกให้บริการรับข้าวเปลือกจากราษฎรนะคะ เพื่อนำมาแปรรูป พร้อมนำส่งตามบ้าน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามโครงการพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดงยอ บ้านโนนสวรรค์ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ